สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Fig Tree Khonkaen นะครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ การตอนแบบวัสดุปลูกแบบง่ายๆ ราคาประหยัดนะครับ ลองสูตรใหม่นะครับ ราคาไม่สูงนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิววัสดุปลูกแบบใหม่ แล้วก็การตอนด้วยนะครับ การใช้น้ำยาเร่งรากนะฮะ รูสนะครับรูสนะครับ ไม่ได้เสนอโฆษณาเกี่ยวกับจำอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือน้ำยารูสพูดชื่อเต็มไหมนะครับพอดียูทูบเขาจะมีกฎอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละฮะเกี่ยวกับการค้านะฮะตัวนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมทาน้ำยาเร่งรากแล้วก็ประกบเลยนะครับ ไม่ได้แห้งดีเท่าไหร่นะไม่ได้ปล่อยให้แห้ง แต่ว่าควั่นกิ่งไว้ประมาณสองชั่วโมงเองนะฮะตัวนี้ก็วัสดุปลูกของผมก็จะมีตัวดินร่วนปนทรายนิดหน่อยนะฮะผสมกับพีทมอสนิดหน่อย แล้วก็กาบมะพร้าวเยอะๆ กาบมะพร้าวนี่เป็นชิ้นสับเนี่ยนะฮะตัวนี้ไม่ได้เอาแบบเป็นบดละเอียดนะครับผมไม่มีนะฮะต้นทุนแล้วก็จะตามโล่งแล้วก็จะได้ต้นปลูก อันนี้ก็อบรากประมาณสิบวันไม่ได้ห่อฟอยล์ด้วยนะครับ พอดีผมจะชอบทำช่วงหน้าฝนพอดีก็จะก็จะได้กิ่งตอนที่พอดีเลยนะครับ ออกรากง่ายนะฮะทำหน้าฝนผลิตไปเยอะเลยนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆถ้าจะทำกิ่งตอนไว้จัดจำหน่ายหรือว่าอะไรสักอย่างนะฮะทีนี้ไม่ได้มาจำหน่ายนะครับบอกช่อง YouTube อีกทีหนึ่งนะฮะไม่ได้โฆษณานะฮะนี่ครับผมก็โอ้รากออกเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นโกฟิกคาราบาชิก้านะครับ อันนี้ก็โอ้รากขาว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเอาลงอนุบาลปลูกได้นะฮะ ตัวนี้สิบวันนะครับผมรากออกเต็มเลยนะครับผมเต็มถุงเลย คว้านกิ่งข้างล่างนะฮะคว้านกิ่งอ้อมๆกิ่งแล้วก็ปล่อยแล้วก็น้ำยาทาแผลทาไว้นะครับผมแล้วค่อยตัดออกพรุ่งนี้นะครับผมจะอนุบาลปลูกอีกทีหนึ่งนะฮะกิ่งอื่นก็เหมือนกันนะครับ กิ่งอื่นเนี่ยกิ่งอื่นก็โอ้รากแตกเต็มเลยนะครับผมเตรียมอนุบาลได้สบายเลยนะเนี่ยรากแตกเต็มเลยนะฮะข้างบนก็เหมือนกันนะครับนี่ฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะรากออกค้ำๆแล้วถ้าเป็นสีนี้ก็ได้อยู่นะครับขาวอยู่ครับแต่ออกค้ำๆแล้วนะฮะพอดีวันนี้ผมอ่าอาจจะขี้เกียจทำหน่อยเอาเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ทุกกิ่งนะฮะออกพร้อมกัน นะฮะ กิ่งนี้ก็โอ้ ราก รากเต็มเลยนะกิ่งนี้นะฮะ ใช้ได้นะฮะ กิ่งนี้ ไม่ได้ห่อฟอยล์ด้วยนะฮะ รากใช้ได้ กิ่งนี้ยิ่งเยอะนะครับกิ่งนี้น้ำยาธรรมดาด้วย เป็นตอป่าอิตาลีเอาไปทำตอ นะฮะ ที่ผมแนะนำเคล็ดลับอีกทีหนึ่งฮะ ที่ผมใช้วัสดุปลูกเป็นผสมดินด้วยเพราะว่า อันนี้ไม่ได้บอกใครบอกที่นี่เลยนะที่นี่ที่เดียว การปรับตัว ของราก ของพืช พวกนี้ถ้าเราทำให้มันคล้ายๆเดิม ที่เราปลูกเป็นดินพวกอะไรเงี้ยการปรับตัวของรากก็จะ สามารถที่จะพัฒนาได้เลยแล้วก็แข็งแรงรากนะฮะ เขาก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรอีกเพราะว่ามันจะไม่มีสารอะไรนินๆอะไรสักอย่างนะของ กาบมะพร้าว บดหรือว่าสับ มันทำให้รากเราแข็งแรงเวลาลงปลูกอนุบาลต่อก็จะ ก็จะแข็งแรงได้เลยนะครับก็จะอนุบาลต่อได้เลยแล้วก็จะโตเร็วนะ เขาก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากนะครับผม อันนี้ก็เริ่มออกแล้วนะ อันนี้ใช้น้ำยาแบบ น้ำยาแบบธรรมดานะ ของ ห้าสิบบาทอันนี้ไม่ได้แพง ตัวนี้นะฮะ ก็ออกรากกันเยอะแล้วนะครับผม อันนี้ไม่ได้แพงนะฮะ ก็ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันนะครับผม การจัดเตรียมกิ่งตอนนะฮะช่วงหน้าฝนจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดพีคที่สุดในการผลิตกิ่งตอนแล้วก็ ของผมก็จะใช้ กิ่งตอนอนุบาลลงกระถางนะครับเวลาจัดส่งหรือว่าอะไรก็จะง่ายนะครับผม ก็จะไม่มีปัญหานะฮะเรื่อง เอ่อเรื่องของ การเหี่ยวหรือการอะไรนะครับผมจะ เป็นส่งมอบนะครับส่งมอบเป็นตะกร้าไปเลยดีกว่าก็เดี๋ยวผมก็จะ นำเสนอให้เพื่อนๆได้ ดูกันในเพจอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็ถ้าไง เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามข้างคลิปข้างล่างนี้ได้นะครับผมปุ่มติดตามข้างล่างกด ซับสไครบ์ กดแชร์ได้นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับวิธีการรักษา นะครับผมต้นมะเดื่อที่เรารักให้มันแข็งแรง ยาวๆนะครับ ต้นนี้ก็โอ้ต้นนี้ก็ เนี่ยครับน้องจัมโบ้ ต้นเท่าแขนไอ้เท่าขา <laughs> ไม่ใช่เท่าแขน แล้วต้นโกฟิกคาราบาตัวนี้ก็ต้นก็ใหญ่นะครับ นี่ฮะ โอ้ เกือบเท่าแขนนะฮะตัวนี้ ใหญ่สุดยอดนะฮะ อันนี้ต้นล้างรากอนุมาอนุบาลเอานะครับผม โอ้แน่นแล้ว นะครับ ทีนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องรากเน่านะฮะปลูกตรงที่ ดินทรายพอดีนะฮะ เขาชอบดินทราย ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามช่อง Fig Tree Khonkaen นะครับขอบคุณครับ